สตรีมมิ่งราคาพุ่งสูง HBO Max ปรับราคาเพิ่มขึ้นอีกครั้ง นี่คือปีที่ 3 ติดต่อกัน ที่ HBO Max ปรับราคาบริการของตน ซึ่งอาจทำให้ผู้ชมต้องคิดว่าคุ้มค่าแค่ไหน แต่ที่น่าสนใจคือการปรับราคานี้เกิดขึ้นในช่วงที่บริการสตรีมมิ่งอื่นๆ ก็มีการเพิ่มราคาเช่นกัน ซึ่งอาจเป็นสัญญาณของเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในยุคดิจิทัล แต่ที่นี่คือจุดที่ทำให้เกิดความขัดแย้งการปรับราคาครั้งนี้เพิ่มขึ้น 1-2 ดอลลาร์สหรัฐ ต่อเดือน หรือประมาณ 39-69 บาทต่อเดือนขึ้นอยู่กับแพ็กเกจที่เลือก ซึ่งอาจดูเป็นเพียงเล็กน้อย แต่สำหรับผู้ใช้งานบางกลุ่มการเพิ่มราคานี้อาจส่งผลต่องบประมาณรายเดือนของพวกเขาอย่างมาก การปรับราคาครั้งนี้รวมถึงแพ็กเกจ Basic พร้อมโฆษณาที่ปรับขึ้น 1 ดอลลาร์เป็น 10.99 ดอลลาร์ต่อเดือน ประมาณ 390 บาท แพ็กเกจ Standard ปรับขึ้น 1.50 ดอลลาร์เป็น 18.49 ดอลลาร์ต่อเดือน ประมาณ 690 บาท และแพ็กเกจ Premium ปรับขึ้น จาก 20.99 เป็น 22.99 ดอลลาร์ต่อเดือน ประมาณ 790 บาท และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่พลาดไปแพ็กเกจรายปีก็ไม่พ้นการปรับราคาแพ็กเกจแบบไม่มีโฆษณาเพิ่มขึ้นเป็น 110 ดอลลาร์ต่อปี ประมาณ 3,690 บาท แพ็กเกจ Standard เป็น 185 ดอลลาร์ต่อปี ประมาณ 6,090 บาท และแพ็กเกจ Premium เป็น 230 ดอลลาร์ต่อปี ประมาณ 7,590 บาท ราคาใหม่เหล่านี้มีผลทันทีสำหรับสมาชิกใหม่ แต่สำหรับสมาชิกปัจจุบันการปรับราคาจะเกิดขึ้นเมื่อมีการต่ออายุแพ็กเกจ คำถามที่น่าสนใจคือการปรับราคาครั้งนี้จะส่งผลต่อพฤติกรรมของผู้ชมอย่างไร จะมีการย้ายไปใช้บริการสตรีมมิ่งอื่น ๆ หรือไม่ หรือว่าผู้ชมจะยอมรับราคาใหม่เหล่านี้เพื่อความสะดวก และเนื้อหาที่หลากหลาย ขอเชิญชวนให้ทุกคนมาพูดคุย และแบ่งปันความคิดเห็นกันในช่องคอมเมนต์